ควีนบี
เฮ้ย คนจะปั่นอะไรวะ
เทเลอร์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 
อาฟิวปากมึง
เอาล่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Identity V นั่นเอง แล้วก็ทุกคนได้สงสัยนะมันจะอยู่หน้านี้ วันนี้เรามาอยู่กันกับซีรีส์เปิดเกลือกันอีกแล้ว ซึ่งล่าสุดของการเปิดเกลือของฉันคืออะไรนะ skin อิลูเมียไหม ใช่ ปกติก็ไม่ค่อยจะสุ่มกาชาอะไรสักเท่าไหร่ เกมนี้ก็เหมือนกัน แต่วันนี้ก็ แต่เราต้องย้อนรอยอดีตก่อนนะครับทุกคนว่าทำไมผมถึงมาเปิดนะฮะสำหรับลูกแก้วนี้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสี่ วันก่อน ผมได้สิ่งนี้มาทุกคน ใช่ มันคือนอตันตัวที่สอง คือจริงๆมันควรจะเป็นนักเขียนนิยายไง แล้วกูหมดไปแล้วด้วยหลายกระดุมเหมือนกันกับ skin ที่กูคิดว่ามันจะเป็นนักเขียนนิยาย แต่มันเป็นอันนี้ ขอบคุณนะ ก็เลยแบบว่า เออ แม่งให้เปิดไปเก้าสิบเอ็ดกว่าลูกแล้วก็ ก็เอาต่อเลยละกัน อะไรอย่างนี้ วันนี้เราก็จะมาเปิดอีก เก้าสิบเอ็ด ลูก จะได้ skin S ก็ขอให้มันไม่เก้าสิบเอ็ดนะ ก็ขอให้มันไม่ล้างตู้ เพราะถ้ากูล้างตู้นั่นคือเกลือชิบหาย เพราะว่ากูเกลือไปแล้วรอบนึงตะกี้ นอตัน double two กูอึ้ง นอตัน นอตัน double นอตัน double และนอตัน double คือมาทำไม โอเคทุกคน มันจะเสียเวลาเยอะไปละ โอเค เราไปเปิดกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ไปลูกสิบลูกแรกแบบที่เผลอ มันก็ไม่เผลอเท่าไหร่หรอก เออ มันไงเผลอเลยมึง เผลอฟ้า ชิบหาย เว้ย จบ มีแล้วหมดทุกอย่าง โอ้ย อุบาท อันนี้เกินไป อันนี้ต้องทองแล้วนะ ไม่ทองนี่คือกูไม่รู้จะพูดไงละ <laughs> โอเคสิลูกต่อไปมันต้องออกนักเขียนนิยาย โอ้ขอบคุณนะอันนี้เขาจะให้รูปโปรไฟล์เราก่อน เออ แล้วค่อยให้ตัวละครใช่ไหม นักเขียนนิยาย อืม อาจจะเป็นนักเขียนนิยาย skin ฟ้าไม่มีด้วย จบ เฮ้ย การันตีอีกแล้วกู ล้างทุกอย่างโอ้ยขอลูกฟรีก่อน เท่าไหร่ดีนะ เอ้ยสี่ลูกไป เอ้ยไม่เอาดีกว่า ยังไงมันก็ อืม การันตีอยู่ละ นักเขียนนิยายอิสลาม นักเขียน เออ มาสักที อีนี่แหละที่ดื้อๆเนี่ย กว่าจะออกมาได้นะมึง รอบที่แล้วก็ให้กูนอตันม่วงที่แล้วน่ะ โอเค โอ้โห อีกสี่สิบเอ็ดชิ้น อุ้ยไม่พอนะเนี่ย เอ้ยแต่มันก็ไม่ล้างตู้หรอกเนาะ จะบ้าเปล่า <laughs> ท้อง ประท้วง กูเดี๋ยวประท้วงได้ไหม อุ้ย เอามีลูกฟรีอยู่ เออ ได้เท่าไหร่วะกี่ลูกอะ โอ้เจ็ดลูกน้อยจัง เออไม่ไรไหม โอ้ อีกกี่ลูกวะสิบสี่ลูก โอ้ ไม่ได้จะให้กูล้างตู้เลยเออ ไอ้ต้องสุ่มทีละลูกเปล่า มันก็ต้องทีละลูกแหละเพราะกูไม่พอละโอ้ดูดีเหลืออยู่อันเดียวอะควีนบีอะอุบาทเฮ้ย เติมไหม อาจจะยังไม่ต้องหรอกเนาะ เอออ่ะมันก็คงไม่ถึงขั้นล้างตู้หรอกมั้งปะก็กดทีละหนึ่งนั่นแหละไม่เป็นไรไม่ต้องสิบหรอกอือหือมาก็ฟ้าเลย อือ ออกก่อนออกก่อนดวงไม่ค่อยดีละ อือ โอ้ ล้างตู้ซะละมั้งเนี่ย โอ้ย เกินไป โอ้ย มาเถอะเออ มา เออ เออก็ล้าง ก็ล้างไปเถอะจบ อืมเอา มันได้อีกไหมมันได้อีกไหมมา ฟ้า เออ เออจบเติมเพิ่ม เออมาแล้วล้างมาล้างก็ล้างดูที่มันจะล้างจริงไหมหรือมันจะออกลูกที่เก้าร้อยเก้าสิบแปด อาจจะยัง อาจจะยัง อ่ะออกไหม เออ <laughs> อันนี้คือล้างแบบล้างของจริงนะแบบ ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ เออมันก็ต้องได้แล้วล่ะนะ เย้ ดีใจจังเลยได้แล้วควีนบี กูไม่น่าโลภเลยเนาะมีในไอดีลองก็น่าจะพอแล้ว skin นี้กูจะไปอยากได้อีหลักทำไม อ่ะสวมใส่ ขอบคุณนะมีตัวละครให้ด้วยจะได้ไม่ต้องซื้อเลยเย่ประหยัดไปตั้ง สี่พัน กว่า จิ๊กซอว์ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆ นี่สินะความรู้สึกของการล้างตู้เอามันออกมา นี่สินะ เออแต่ก็สวยอยู่ให้อภัย อ๋อแล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยนะว่าผมเอาเงินจากไหนมาเติมนะก็เพราะว่าเราเติมที่ Fuyu คุ้มกว่า อืมมี เอฟ ซี Rainy คนไหนตามหาร้านเติมเกมดีๆไหมครับ Rainy ขอแนะนำนี่เลย Fuyu ร้านเติมเกมที่ทั้งสะดวกปลอดภัยง่ายไม่น่าเกินห้านาทีแถมวิธีการเติมก็ง่ายง่ายทุกคนเพียงแค่เราเปิด ไลน์ ขึ้นมา add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้จากนั้นก็เข้าเกมที่เราจะเติมเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนบิดโดนเกรียนโดนดึงรหัสอะไรนะทุกคนเพราะว่าเราใช้แค่ ยู ไอ ดี หรือว่า Open ไอ ดี นะสำหรับ อาร์ วี ในการเติมเกมเท่านั้นส่วนมีเกมอะไรบ้างนั้นก็ <sighs> เยอะมากจริงๆครับเพราะว่า Fuyu เขาค่อนข้างจะครบเครื่อง เหมาะกับช่อง Rainy BabyZ มาก เพราะว่าเราก็มีคอนเทนต์ที่ครบเครื่องเหมือนกัน เพราะว่าเราเล่นกันทุกเกมนะฮะ <laughs> กูยัง tie-in ช่องตัวเองได้ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับแฟนคลับ Rainy BabyZ ที่ไปเติมที่ Fuyu นะฮะ เขาก็จะให้สิทธิ์เราหมุนวงล้อฟรีถ้าเราเติมครบ หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็อาจจะมีลุ้นคูปองอะไรต่างๆของ อาร์ วี ก็ไปลุ้นเกลือกันได้สำหรับสายชอบชิงโชคนะฮะ ไหนๆเราก็จะเติมเกมกันแล้วก็เอาให้คุ้มนะฮะ ไปลุ้นเกลือกัน เย้ และแน่นอนนะฮะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปพากย์เพราะเคยทำคลิปพากย์ไปแล้วกูขี้เกียจพากย์แล้วนะ เอาคลิปนี่แหละเล่นสดๆไปดูนะฮะถือเป็นการรีวิวการล้างตู้แล้วกันนะฮะถึงจะเคยรีวิว skin นี้ไปแล้วก็ก็ดูซ้ำหน่อยนิดนึง
พี่บุ้ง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 
อืม อืม อุ้ยเฮ้ย
หายละชิบหายละชิบหายละ
อะไรกรีดอะไรกัน
เฮ้ยช่วยด้วยพี่เบสพี่เบสดูข้างน้องพี่เบสพี่เบสดูมันมันอยู่ข้างน้องเลยพี่เบสพี่เบสมันน่ากลัวมากพี่พี่เบสดูมันมันมันอยู่ข้างน้องกับพี่แก้มเลยพี่เบสมันน่ากลัวมากพี่เบส
อะไร <laughs> เดี๋ยวกูจะไล่ตีอีคู่รักสองคนนี้ก่อนเลย
โอ๊ะ
อุ๊ยแกมันทำอะไรอาจารย์ในช่องของฉัน
หนูบอกแล้วให้พี่ไปตีตลาดของคนอื่นชอบ
ไปตีตลาดคนล้างตู้
ไปตีตลาดคนติด
เชี่ยกูล้างควีนบีกูอึ้ง ประสบการณ์การล้างตู้ครั้งแรกปลดล็อกแล้ว แปลว่ามันจะมีครั้งต่อไปใช่หรือไม่
อะไรว่าแบบทุกคนไม่เห็นใช่ไหม
ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปสโลว์ดูในการตัดต่อแบบ
เดี๋ยวหยุด
กูจะไปสโลว์กูจะไปแฉ เฮ้ย
ก็คือมีแม่ง
จะเสียงดัง ขี้เกียจตัดเสียง
เสียงเสียงดังเสียงดังเดี๋ยวคนดูหูแตก เราเป็นสาววายแต่เราต้องใจเย็นเอาไว้
กูเบื่อว่ะ เดี๋ยวกูไล่ตบอีแก๊งนี้ก่อนเลย
ไล่ตดไล่ตด
ใช่ พี่จะเอาแมลงพี่ไปตดใส่พวกแก
เกิดเกิดลงงานเกิดลงงาน อุ้ย
โอ้ยขำขำจนแข็ง
ใครเกิดโรงงานเหรอ
หนูเองแหละ
มา
อุ้ยเชียร์ชิบ
ควายเครื่องล็อก
มันอยู่ไหนกันวะ เช็คก่อนเลย
กลัวแล้ว
เหี้ยแล้วกูก่อนเลยคนแรกพี่เบสจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะเราก็รู้จักกันมานานไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนรักเขาไหมไอ้อ้วนอย่าทำ
โอ้ย
กูจะไล่ฆ่ามึงให้มึงหยุดพูดนั่นแหละ
อะไรเขาเลยไอ้อ้วนรัก
เรื่องตรงนู้น ว่าง
มีคนแปลงร่างกายเป็นลิ้นไก่สั้นอะ
ลิ้นไก่
ว้ายไอ้อ้วนมึงเขียนสั้นไว้ว้ายไอ้อ้วน ว้ายว้ายว้าย
ขำจนซิกแพคบนข้างบนอะ
ว้าย ยิงกูหน่อย
จะแข็งแล้วอะ
ว่าไอ้
กูท้ออ่ะ
ไอ้อ้วนก็ใจเย็นๆก่อนสิครับไอ้อ้วนก็รู้ว่าตัวเขามันไอ้นั่น
มึงตัวจุก
ไอ้นะ
เนาะ มึงตัวจุก
ว้ายไอ้อ้วน ว้ายไอ้อ้วน ว่าทรงนี้กูน่าจะไม่ตายเพราะโดนตีกูอาจจะตายเพราะ
ตายเพราะบิง มึงตายเพราะบิง
จังหวะกรี๊ด
มันไวมากมันตื่นขึ้นไวมาก
บิงมาก็ต้องกดสิจ้าหนู
คนลุกอ่ะ ตัวสั่นเผลอพนมมือ
จุดจุดตัวสั่นเหรอ
อืมจุดตัวสั่นจุดสั่นจุดไง
ใครปั่นอยู่ตรงนี้วะ
จังหวะกรี๊ด
เครื่องกลางใครเขาให้ปั่นน้อง
ใครอ่ะ
ไอ้แก้มชัวร์เลยเนี่ย
อ่ะ
แก้มปะ
อืม I don't care ปั่นโต
วินบี วินบี
เฮ้ย คนจะปั่นอะไรวะ
เธอเลอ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 
ก็คือปากมึง
โอ้ยไอพวกควยเอ้ย
ออกไม่ทัน ออกไม่ทัน
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แค่ปั่นไฟ
รูด รูดอย่าว่าผมอย่างนี้รูด
ไม่แก้มปั่นไฟไปแก้มปั่นปั่นเอ้ย
ไม่มีใครช่วยหรอ
ไอ้แก้ม
แรงอ่ะ
ไอ้แก้มมันข้าง ไอ้แก้มข้าง
พี่พี่พี่
เอ้ย
ใครจะไปทัน
ไปแล้ว
อะไรวะ
ใครจะไปทันวะน้อง
ปั่นเลยปั่นเลย
กูไม่เอากูเล่น TikTok ต่อละ
ไม่ไม่ไม่ปั่นไม่ต้องปั่นกูรู้มีคนอยู่ตรงเนี้ยฉันสัมผัสได้ไอ้ตูดม่วง
ปั่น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 ไอ้ตูด
โอ้กูไม่ม่วงนะอะไรบ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอนึกว่านึกว่าแม่มดสาวไง
ตูดขาวจั๊วขนาดนี้มะม่วงตรงไหนเนาะเต้นพิสูจน์แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียสาววาย
เฮ้ยไม่ได้ดิโนตันต้อง มองไม่เห็นตูดสิอ้ายโนตันเอ้ยไม่ใช่คุยบีหยุด หยุด stop it stop เฮ้ยมาทำไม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 
ไม่โดน
กูตาย <coughs> อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหลมอีกแล้ว
เฮ้ย อุ้ยโดนได้ไงอ่ะ
เอา
เฮ้ยดูไม่ทันอ่ะ
เดินตรง เดินตรงขนาดนั้นเอาอะไรมาโดนได้ไง
เอาโดนโดนเสี้ยวเหรอมีเสี้ยวอยู่แล้วเหรอ
มี
มี
โอ้โหทำไมไม่ดูเลยวะ
อ๋อเหรอ
เอ้ยกูให้วะ
ไม่มีใครช่วยเลยเหรออุ้ยพี่อยากเก็บเกาะขอเกาะได้ไหม
เป็นเครื่องสายพันธุ์
อยู่ไหนวะ นี่ไง
สติกัน ตราบใดที่ลูชิโน่มาช่วยก็ไม่คงไม่มีสติแล้วแหละตอนเนี้ย
เอ้ยเหี้ยทำกูแม่งตื้น
แก ย อ้ายไม่ทันไม่ทัน
โอ้ยกูให้วะ
เบน เบนมองตาพี่เบนเบนอย่าทำลูชิโน่เบน อย่าตีกันเลยนะอย่าตีเพื่อแย่งนอตันเลยนะทุกคน
อยู่ไหนวะ เครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนวะมาช่วยดี มาช่วยเพื่อนเร็ว
พี่หนูยังไม่รู้
ไอ้แก้ม
พี่ถือว่า
เลยแก้มันไปไหนแล้ว
ไอ้แก้มมาช่วยเพื่อนแล้วกูเห็นละ
พี่เอา พี่พี่คือคือเมื่อกี้แม่งยืนมอบเลยอะ
เห็นได้ไงวะ เห็นได้ไงวะก็เนียนอยู่นะ
ตา ตา ตากูดีมากกูพูดเลย
ไอ้แค่เครื่องกูยังตื้อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสียว
มงสิ
รูดรูดอย่าเพิ่งลุกนะ
โอเคขอบคุณนะ
โอ้ยอะไร
ฮะอ๋อ
จบ จบ
ไอ้เหี้ยติดต้นไม้
ไปไหนแล้ว
ไอ้ทำไมกู
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเรามองหลังให้รูดไม่ต้องห่วงนอตันปกป้องเธออยู่
โดดกลับมาสิพี่บีบิงนะไม่โดดหรออุ้ยกูตีไม่โดน อุ้ย
เออสวย สวยสวย เนี่ยแหละเมน
ไอ้แก้มรู้เองสิถึงเวลาแล้วไอ้แก้ม
เมโลชิโน่
ไอ้เหี้ยใครทักมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย hitbox หัวควย นอกจาก skin นี้แม่งจะออก
มันควรจะโดนคนอ่ะไม่โดน ไม่ควรโดนไม้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เล่นกันอยู่ตรงนี้แหละกูว่า เอ้า
เออเอา
จบ
อีก
โดน
มัน
ตัวอยู่ไหน
เก็บว่ะ
ต้องมาพักมา
อีกตัวอยู่ไหน กูเหนื่อยละ
ควีนบีสั่งเก็บว่ะ
กูเหนื่อยละ
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เหนื่อยทำไม เก็บเทอร์เลอร์ได้ดึงอ่ะ
กูเหนื่อยละ <laughs> อยู่ไหนวะเล่นด้วยกันแท้ๆใบ้กันหน่อยเร็ว
ทำไมต้องบอกอ่ะ
ที่มีดิน
อุ้ย skill หูขึ้น
จ่ายไว้ก่อนหกหมื่น
ที่มีดินกับทุ่งหญ้าเยอะ
เออ
ขอบคุณนะทั่ว map
มี
ๆใช่มีต้นไม้ด้วย
จริงจริงจริง
หลุมไม่ได้อยู่นี่นี่หว่า เฮ้ยหลุมอยู่ไหนวะ
มีแสงด้วยพี่เบนพี่เบนมีแสงด้วย
มันอยู่ยังไงให้กาไม่ขึ้นกูสงสัย
อาจจะเดินไปแตะเครื่อง
รูดรูดกัดรูดกัดฟัน
แก
พี่แก้วพี่แก้วพี่แก้ว go go พี่แก้วพี่แก้ว
รูดรูดกัดฟัน เย้ เย้
โอ้โหมันเมมด้วยมันมันรอด้วย
แกลบกูมาบอกกูแกลบไปลบ
รอหน้าหลุมอ่ะ
ชีคือการรอหลุมชีหัวเราะมากทั้งเกมชีไม่พูดอะชีรอหัวเราะอะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เย้